แม่บัวเสียงน้อยเว้าค่อยค่อยเว้าแห้งสุดๆได้ซ้ำนี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คนพิการคน
มาทำบุญวัดสว่างธรรม วัดป่าสว่างธรรม
เพิ่นซื้อเต็มเต็มๆเพิ่นวัดป่าสว่างธรรมจ้ะ
อำเภอ
เราจะเห็นไส้ไง
อำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานี
เห็นไส้ไงเพิ่น
อันนี้คือทำบุญเคาะระฆังเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแม่จันที่พาไปเคาะระฆังเสียงดังก้องกังวาน สาธุเด้อ เอาแม่อ่อนเข้าไป เคาะระฆังให้ดังก้องกังวาน เสียงม้วนม้วน เสียงระฆัง เสียงระฆังก้องกังวานระฆังทอง ก้องกังวาน เสียงสดใสมากๆเลย ขอให้เฮงๆดังๆปังๆเปียงๆเด้อ พูดนะ เสียงระฆังเพิ่น เสียงม้วนม้วน ขอให้ปังปังดังดังเหมือนระฆังทองนี่แหละค่ะ ดังก้องกังวานไป สาธุสาธุเอาเด้อค่ะ ผู้ใดบ่ได้มามีบุญวาสนา ก็มาเที่ยวนะคะ วัดป่าสว่างธรรม อำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานีค่ะ ใครจะมาทำบุญก็มาเด้อพี่น้อง มาเอาบุญน้ำกัน ขอให้ดังๆขึ้นระฆังทองนี่ละ ดังก้องกังวานไปเลย เสียงม้วนม้วน เสียงระฆัง บรรยากาศก็ดีดี วันนี้ร่มรื่น ขนคิงลุกพี่น้อง ดังดังดัง สาธุสาธุสาธุ ชมบรรยากาศไปด้วยกันค่ะ รอบๆ ระฆังทองดังก้องกังวาน มีความสุขในยินเสียงเนาะค่ะเนาะ ม่วนม่วนเสียงดังดัง เสียงดังม่วนสะท้อน ระฆังทอง ใครมีโอกาสมาก็มานะคะ มาทำบุญด้วยกัน มากันหลายคน วัดเพิ่นก็สวยงาม น่าเที่ยวน่าย่างค่ะ มื้อนี้บ่ฮ้อนบ่มีแดดก็เลย
มีแดดใช่อยู่
ไม่มีแดดมื้อนี้
ฟ้าก็คือฝนสิตกนี่ล่ะ
อืม
แต่ว่าก็ใครอยู่บ่ตกเนาะเมื่อวานนี่ตก
บรรยากาศก็ดี ข้างๆก็จะเป็นบึง
งามเลยจ้ะพี่น้อง
เป็นบึงน้ำ นี่แม่บัวเลิศเพิ่นกำลังย่างเคาะระฆังทองกับแม่ลิวิไลวรรณเงินแพง นี่ก็แม่อ่อน แม่อ่อนนภา
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สุวรรณภักดีคนสวยมาด้วยกัน
มาด้วยกัน
กับลูกลูก ลูกลูกแม่บัวเลิศพามา มีโอกาสพี่น้องได้มีบุญวาสนาอีหลีมื้อนี้
เนาะว่ามันสิบ่ได้มา
ได้มาพบมาพ้อกันซั่นก็บ่ได้มาจักเทื่อ เพราะว่าเราบ่รู้จักบ่เคยมา วันนี้มีบุญวาสนานะคะ สาธุสาธุค่ะ
เนาะแม่นอยู่